สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนคุณเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของไก่เพศเมียนะคะ ระบบสืบพันธุ์ของไก่เพศเมียจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือรังไข่นะคะ รังไข่คือตรงนี้ค่ะที่เห็นไข่แดงนะคะ นี่คือรังไข่นะคะ ส่วนที่2คือท่อนำไข่ก็ตั้งแต่ปากแตรจนถึง ตรงจากแตรจนถึงตรงรูทวารรวมเลยนะคะ มาดูส่วนแรกก่อนก็คือส่วนของรังไข่ รังไข่ของไก่นะคะ จะเป็นแหล่งผลิตไข่แดง แล้วก็ไข่แดงที่เราเห็นเนี่ยค่ะที่เราบริโภคนี่แหละ แล้วก็ผลิตฮอร์โมนเพศเมียนะคะ ซึ่งปกติแล้วแม่ไก่ที่ดีจะตกไข่แดงนะวันละฟองนะคะ วันละใบ ส่วนถัดมาคือปากแตรค่ะ ปากแตรมีหน้าที่มันจะมีลักษณะเป็นเนื้อเยื่อแผ่ออกรองรับ ตรงรังไข่ รองรับไข่แดงที่ตกมาจากรังไข่นะคะ นอกจากนี้ปากแตรยังเป็นจุดที่เชื้ออสุจิ มาดักรอที่จะผสมกับไข่แดง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอสุจิของไก่เนี่ยจะสามารถมา รอไข่แดงได้อยู่ประมาณ 14 วัน ถ้าเป็นห่านก็ประมาณ 30 40 50 วันนะคะ ก็จะอยู่ได้นานนะคะ เมื่อไข่ตกมาจากรังไข่เข้าปากแตรนะคะ จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จะอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นไข่ก็จะกลิ้งตามท่อนะคะ มาถึงส่วนที่เรียกว่าแมกนัม แมกนัมเหมือนชื่อไอศครีมเนี่ยค่ะ ตรงแมกนัมจะมีหน้าที่สร้างไข่ขาวค่ะ ตลอดความยาวเลยนะคะ ถ้าคุณดูจะเห็นว่ามีลักษณะเนื้อเยื่อที่แตกต่างออกไปนะคะ ตลอดความยาวเนี้ยเซลล์ทุกเซลล์นะคะ เซลล์ ภายในนั้นก็จะทำหน้าที่สร้างโปรตีนไข่ขาว จากนั้นไข่แดงทุกคนจินตนาการนะคะ ว่าไข่แดงมันก็จะกลิ้งตามท่อ แล้วมันก็จะไปพันเอาไข่ขาวห่อหุ้มตัวเองให้หนาขึ้นหนาขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งไข่จะอยู่ตรงบริเวณนอกน้ำแมกนัมประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ 2-3 ชั่วโมง จากนั้นไข่ก็จะเคลื่อนที่มาถึงตรงเนื้อเยื่อที่เรียกว่าอิสมัสค่ะ ตรงอิสมัสนี้เป็นการสร้างเยื่อหุ้มไข่ขาว เวลาเราตอกไข่มาจะเห็นมีเยื่อใช่ไหมคะ เยื่อตรงนั้นนะสร้างจากตรงนี้นะคะ คือตรงอิสมัสนั่นเอง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ จากนั้นไข่ก็จะเคลื่อนที่มาถึง ยูเทรัสค่ะ ตรงยูเทรัสเนี่ย ก็คือมดลูก ถ้าเป็นมดลูกในคนก็คือจุดฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ ของลูกเรานั่นเอง แต่ในไก่เนี่ยจะแตกต่างออกไป คือตรงมดลูกของไก่จะเป็นจุดสร้างเปลือกไข่นะคะ เอาแคลเซียมคาร์บอเนตมาสร้างเปลือกไข่ ฉะนั้นจะใช้เวลาค่อนข้างนานประมาณ 18-20 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นไข่ก็จะออกมาตรงทวารรวมนะคะ ออกไป